น้องสี่เดือนไม่เข้าเต้าแล้วค่ะ เป็นไรไหมคะน้ำนมหดด้วยค่ะ เพราะว่าฉีดยาคุมเอ่ออันดับแรกนะคะ ไม่เข้าเต้าเป็นอะไรไหม ถามว่าถามใจตัวเอง ว่าถ้าไม่เข้าเต้า จะสู้ให้เขากลับมาเข้าเต้า หรือจะไฟท์เป็นคุณแม่นักปั๊มทางเลือกมีแค่นี้ เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าตอบตัวเองว่า ฉันอยากให้ลูกกลับมาดูดเต้านมของฉัน เราก็แค่เอาขวดนมทิ้งไปให้ไกลสายตา ไม่ให้เขามีพระรอง มีแค่พระเอกคือเต้าแม่เท่านั้น เขาจะร้องร้องอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรเด็กร้องเพื่อต้องการขอสิ่งที่มันตราตรึงหัวใจกลับคืนมานะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเรายังคงยืนหยัดไม่มีกินเต้าไหมล่ะ ยัดเต้าใส่ปากมีแค่นี้ ทางเลือกมีแค่นี้ เขาก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วว่าอ๋อ สิ้นหวังจังเลยร้องไปอ่ะก็ไม่มีอะไร วันที่หนึ่งร้องแม่ก็ไม่ใจอ่อน วันที่สองร้องแม่ก็ไม่ใจอ่อน วันที่สามร้องแม่ก็ไม่ใจอ่อน หูและหิวมากเลย สุดท้ายสิ่งมีชีวิตอะค่ะก็จะต้องเรียนรู้ว่าอืมไม่เป็นไรกินเต้าก็ได้อะอย่างน้อยๆก็ได้กินเต้าก็ได้นมอะนะคะถ้าสมมติว่าเขาไม่เอาเต้ามีเลือกแค่นี้ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้เขากลับมาเอาเต้า แต่ถามว่าเอ้ยดูพูดง่ายเนาะการปฏิบัติมันก็อาจจะยากแน่นอนมันยากเพราะว่าเราอะค่ะเป็นแม่แล้วเราทนต่อน้ำตาลูกเสียงร้องไห้ลูกค่ะได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าใจมันจะอ่อนระทวย แต่ถ้าสมมุติว่าเราเรียนรู้แล้วว่าอ๋อโอเคสุดท้ายแล้วอะค่ะร้องก็คือเขาต้องการของที่มันมัดใจเขากลับคืนมา แต่ถ้าสมมติว่าเรายืนหยัดว่าไม่มีสุดท้ายแล้วเขาก็คือจะไม่เอาแล้ว แล้วเขาก็จะยอมดูดเต้านมของคุณแม่ในที่สุดนั่นเองนะคะโอเคไหมทีนี้ถามว่าเออเป็นไรไหมน้ำนมหด น้ำนมหดต้องมาดูว่าสาเหตุที่ทำให้ นมหด อันดับแรกคือเลือกก่อนนะว่าจะเป็นสายเต้าหรือสายปั๊ม ถ้าสมมุติว่าสายเต้าได้ก็ลุยสายเต้า แต่ถ้าสมมุติว่าไม่เอาเหนื่อยหัวใจกับการที่จะต้องมาฟังเสียงลูกร้อง ก็ต้องเลือกเป็นสายปั๊ม คือต้องเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเลือกที่จะเป็นสายปั๊ม แน่นอนสายปั๊มอะค่ะสามารถที่จะมีนมแม่ให้ลูกกินยาวนานและนานเทินได้ แต่ต้องมีวินัยขั้นสุด คุณจะต้องบอกว่าตื่นมาปั๊มนมทุกสามทุกสี่ชั่วโมงทั้งกลางวันกลางคืนในหนึ่งวันจะต้องรักษารอบในการปั๊มนมไว้ให้ได้แปดครั้งต่อวัน ถ้าทำแบบนี้ได้แปดปีสิบปีก็มีนมแปดปีสิบปีเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ากระบวนการของการสร้างน้ำนมค่ะมันแปรผันตรงกับการที่เอามันออก เพราะเมื่อไหร่ที่เอามันออกอะค่ะสมองมันจะเข้าใจว่าอ๋อนมสร้างมาอยู่ในท่อน้ำนม อยู่ในต่อมเก็บน้ำนม แล้วถูกระบายออกไป สมองเข้าใจว่าอ๋อสร้างมาแล้วเอาออกไปแสดงว่าใช้ออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นสมองอ่ะจะเริ่มเรียนรู้งั้นสร้างใหม่ เอาออกไปอีกแล้วอ่ะสมองจะเริ่มเรียนรู้เอาสร้างใหม่ เอาออกไปอีกแล้วสมองจะเริ่มเรียนรู้เอาสร้างใหม่ เอาออกไปอีกแล้วสมองจะเริ่มเรียนรู้เอาไม่พอสร้างใหม่ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราหลอกมัน หลอกมันโดยการที่แบบ ปั๊มสิบรอบ ปั๊มสิบสองรอบ เพื่อเป็นการบอกมันว่าไม่พอเนาะที่สร้างมาค่ะ ไม่พอจะเอาที่ไหนไปพอคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าสร้างมาเท่านี้ ไม่พอร้องขออยากได้เพิ่มได้ เขาก็จะค่อยๆเพิ่มปริมาณน้ำนมให้เรา เราอยากมีเขามากแค่ไหน เราอะค่ะพยายามเอามันออกมากแค่นั้นมันจะสร้างแปรผันตรงเอาออกเท่าไหร่มันสร้างกลับคืนมาเท่านั้นเอาออกเท่าไหร่มันสร้างกลับคืนมาเท่านั้นจำง่ายๆอยากมีมันเท่าไหร่เอามันออกมาเท่านั้นอยากมีมันเท่าไหร่เอามันออกมาเท่านั้นอย่าให้มันอยู่ในเต้าของเราเมื่อไหร่ที่มันอยู่ในเต้าของเราสมองอะค่ะจะเข้าใจว่าสร้างมาให้แล้วไม่เห็นจะเอาไปทำอะไรเลยงั้นก็ไม่ต้องสร้างสร้างไปเพื่ออะไรเป็นภาระของเต้านมเพราะฉะนั้นคือในเมื่อสร้างมาแล้วไม่เอาออกไปหรือเอาออกไปแค่ไหนเขาก็จะรับทราบเจ้านายได้เลยเจ้านายต้องการมีฉันแค่นี้ใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวฉันทำตามที่เจ้านายร้องขอเจ้านายเอาฉันออกสองรอบโอ้แสดงว่าเจ้านายอยากมีฉันเท่านี้ฉันจงรักภักดีกับเจ้านายเดี๋ยวฉันทำให้เจ้านายมีเท่านี้แหละแต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งค่ะไม่พอค่ะ คือเราอะเป็นเจ้าของชีวิตของเราเราสั่งมันสิคะนะคะเขาเป็นแค่ก้อนเนื้อที่มาฝังอยู่ในร่างของเราเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เรานะคะเนาะเป็นเจ้าของเขาค่ะโดยการที่แบบฉันต้องการเธอเยอะๆฉันก็ปั๊มเธอบ่อยๆนมเธอก็สร้างมาเท่าที่ฉันต้องการนะคะเธอเป็นแค่ก้อนที่มาอยู่ในร่างของฉันต้องรับคำสั่งของฉันเท่านั้นโอเคไหมก่อนอ่ะถ้าแบบนี้ก็คือเราก็จะเป็นแบบนี้ได้ทีนี้นมหด ต้องมาดูว่าหดเพราะสาเหตุอะไรนมหดเกิดได้จากหลายสาเหตุถามว่าฉีดยาคุมยาคุมมีสองแบบเป็นยาคุมแบบหนึ่งเดือนที่ฉีดที่กล้ามเนื้อต้นแขนเรียกว่าไซโคเฟมถ้าฉีดแบบหนึ่งเดือนนมหดนมลดเพราะอะไรมีเอสโตรเจนเมื่อไหร่ที่ใช้ยาคุมและมีคำว่า ethinyl estradiol เอสโตรเจนสังเคราะห์โอ้โหลดนมแม่จำง่ายๆโอเคไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นคือเลี่ยง E ethinyl estradiol อย่าเขามาอยู่ในร่างของฉันเพราะจะทำให้นมของฉันลดน้อยลงหดถ้าสมมติว่าต้องฉีดยาคุมให้เลือกฉีดเป็น ดี เอ็ม พี เอ ฉีดที่กล้ามเนื้อสะโพกฉีดทุกสามเดือนมีเป็นฮอร์โมนเดี่ยวนะคะไม่ลดปริมาณน้ำนมของคุณแม่โอเคไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเวลาจะเลือกใช้ยาคุมก็จะต้องเลือกให้ถูกให้เหมาะสมจะได้ไม่ลดปริมาณน้ำนมของคุณแม่ทีนี้เมื่อเรารู้ว่านมเราหดนะคะอันดับแรกคือเราต้องหาสาเหตุให้เจอก่อนว่านมหดเพราะอะไรเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่รู้สาเหตุเราจะไม่มีทางรักษาได้อย่างถูกต้องถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าสาเหตุนมลดนมหดเกิดจากอะไรเราก็อย่าไปทำสิ่งนั้นยกตัวอย่างเช่นเราอดนอนเราดูแล้วนี่ร่างเรามันต้องได้ซ่อมได้พักถ้าอดนอนนมก็ลดน้อยลงหดก็เป็นสิ่งที่สามารถเจอได้ make sense เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องงีบนอนนะคะก็คือว่าอาถ้าลูกนอนก็งีบนอนกับลูกแล้วก็ตื่นขึ้นมาปั๊มนมเราอดข้าวแน่นอนเรามีพละกำลังเดินเหินได้มีพลังในการใช้ชีวิตเนื่องจากว่าเราต้องกินข้าวและน้ำนมของเราเองก็ต้องใช้นะคะสารอาหารต่างๆค่ะมาใช้สร้างปริมาณน้ำนมและคุณภาพน้ำนมให้กับเราเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องกินข้าวนะคะเพราะฉะนั้นคือโภชนาการสำหรับคุณแม่ที่ให้นมบุตรสำคัญเพราะว่าเรากินเพื่อใช้ ชีวิตของเราได้และขณะเดียวกันคือเพื่อสร้างน้ำนมให้กับเราเพราะฉะนั้นก็อย่าอดข้าวกินข้าวให้อิ่มกินข้าวให้ครบถ้วนทั้งห้าหมู่กินอิ่มอย่าอดถ้าอดนมแม่จะลดน้อยลงโดยที่ไม่ต้องสืบร่างมันไม่ไหวจะเอาอะไรมาสร้างน้ำนมเคยเข้าใจคีย์นี้ไหมจะเอาอะไรมาสร้างน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออดน้ำเมื่อไหร่ที่เราค่ะอดน้ำกระหายน้ำขนาดเราไม่ได้กินน้ำฉี่เรายังเข้มปีนะคะเนาะเพราะส่วนหนึ่งเองนะคะเนาะเราอาจจะต้องมีเลือดนะคะมาหล่อเลี้ยงตรงบริเวณทรวงอกของเราทั้งเมื่อไหร่ที่เราค่ะกินน้ำน้อยอดน้ำกระหายน้ำนะคะก็นมลดน้อยลงโดยที่ไม่ต้องสืบจะไปสืบทำไมก่อนน้ำไม่พอไปกินน้ำก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือว่าอดข้าวอดน้ำอดนอนเครียดทุกๆความเครียดกังวลเจ็บปวดประหม่ามันจะบับกันในทันทีเมื่อไหร่ที่เครียดกังวลเจ็บปวดเพ่งเล็งประหม่ากดดันตัวเองรู้ไว้เลยว่าสิ่งนั้นจะทำให้นมแม่ของเราลดน้อยลงหดได้นะคะเนาะแต่ถ้าเราอะค่ะต้องการที่จะมีนมแม่เราต้องทำให้ตัวเองค่ะผ่อนคลายมีความสุขดูรูปลูกหอมแก้มลูกนะคะเนาะสร้างสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าฉันโอเคฉันดีที่สุดฉัน the best ที่สุดฉันปังสุดแบบสับบนเวเส้นทางของฉันแล้วแบบนี้เป็นต้นนะคะเนาะทั้งเมื่อไหร่ที่เราเครียดปุ๊บนมแม่ของเราก็ลดน้อยลงหดอ่าแบบนี้เป็นต้นถ้าเราป่วยแน่นอน คนป่วยร่างก็ไม่ไหวแรงจะเดินยังไม่มีแรงจะหายใจเอาออกซิเจนยังจะไม่ไหวเลยนมแม่ก็จะลดน้อยลงหดได้ถ้าป่วยก็ไม่เป็นไรก็ดูแลพักร่างตัวเองระบายนมออกให้ลูกดูดหรือปั๊มก็เท่าที่ไหวเมื่อเราหายจากการป่วยแล้วเราก็กลับนะคะมาทำให้นมของเราเฟื่องฟูดังเดิมแบบนี้เป็นต้นหรือเราค่ะไปเผลอกินยาคุณแม่บางคนอ่ะไม่รู้แล้วไปเผลอกินยาบางตัวที่ส่งผลคือลดปริมาณน้ำนมของเราอุตตะกินไปคือแบบอะไรนี่อะไรกันนี่นะคะเนาะจากที่เคยคัดเต้าอะไรนี่ทำไมนมฉันน้อยลงหดนะคะเนาะซึ่งยานะคะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกไงว่าเจ็บป่วยอย่าหาซื้อยากินเองนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เรียนสายทางด้านนี้บางทีค่ะการที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วเราไปใช้ยากินเองของเราอะค่ะมันอาจจะทำให้นมแม่ของเราอะค่ะลดน้อยลงหดได้เพราะฉะนั้นคือเราอะค่ะเวลาเจ็บป่วยอะไรใดๆต้องไปบอกบุคลากรเสมอทุกครั้งว่าเราเนี่ย ให้นมลูกอยู่นะเราขอเลือกยาที่ไม่ได้ส่งผลทางน้ำนมได้ไหมคะแบบนี้เป็นต้นยาที่มีโอกาสที่จะลดน้ำนมแม่ของเราก็อย่างเช่นยาเม็ดกลมสีเหลืองที่ชื่อว่าคลอเฟนิรามีนนะคะหรือว่ายาซูโดอีฟรีดีนนะคะหรือว่าเออร์กอตามีนเอ่อยาเอ่อยาไมเกรนอะไรแบบนี้ค่ะเนาะหรือว่ายาคุมที่เป็นยาคุมฮอร์โมนรวมนะคะซึ่งใดๆเหล่านี้ค่ะมันจะไปลดนมแม่เพราะฉะนั้นคือเมื่อเรารู้ว่าเหล่านี้มันจะลดนมแม่เราก็แค่อย่าไปยุ่งกับมันแค่นั้นเองนะคุณแม่คะหรือช่วงที่เราค่ะเป็นประจำเดือนคุณแม่หลายๆคนบอกว่าเป็นเมนและนมแม่จะหายไปจากชีวิตฉันแล้วใช่ไหมคะอะไรเงี้ยก็จะต้องบอกเลยว่าตอนที่เราค่ะเป็นเมน ฮอร์โมนเพศมันจะไปกดฮอร์โมนนมแม่ไว้นิดนึงเราก็เลยจะเจอว่าช่วงที่เราเป็นเมนนะคะ นมของเราค่ะมันอาจจะลดน้อยลงหดไปหน่อยไม่ต้องกังวลเพราะเราไม่ได้เป็นเมนสามร้อยหกสิบห้าวันคุณไม่ได้เป็นเมนตลอดปีตลอดชาติ all day all night every day ไม่ใช่คุณเป็นเมนเพียงแค่สองวันสูงสุดเจ็ดวันแค่นั้นนมของคุณจะลดน้อยลงหดแค่ช่วงนี้พอหมดรอบประจำเดือนนมของคุณก็จะกลับมาเฟื่องฟูอลังการเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคืออันดับแรกนมหดต้องหาให้เจอก่อนตกรอบปั๊มหรือเปล่าถ้าเราปั๊มนมน้อยหรือเราอะค่ะเอาลูกดูดเต้าน้อยกว่า หกถึงแปด ครั้งต่อวันลงมาถ้าเมื่อไหร่ที่เราค่ะเอานมออกจากเต้าน้อยฮอร์โมนของการสร้างนมแม่มันก็จะถูกกระตุ้นน้อยมันก็สร้างนมแม่น้อยมันก็ผลลัพธ์มันก็เหมือนกันไงถ้าเราเมื่อเรารู้แล้วว่าอ๋อโอเคนะคะเนาะฉันต้องการที่จะมีนมแม่เยอะฉันก็แค่กระตุ้นเต้านมลานนมหัวนมของฉันนะคะให้ได้บ่อยๆทุกสามชั่วโมงทั้งกลางวันกลางคืนในหนึ่งวันขี้หมูขี้หมาต้องได้อย่างน้อยแปดครั้งต่อวันขึ้นไปนะคะเราก็จะมีนมแม่ของเรานะคะโอ้ที่เพียงพอแล้วก็มีนมแม่ให้ลูกกินอย่างยาวนานนั่นเองค่ะคุณแม่ค่ะโอเคไหมก็